สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
เข้าสู่ช่วงที่2ครับเบต้ากลูแคนใน B1 กับโรคภัยครับ ช่วงแรกเราได้คุยกันไปแล้วครับเรื่องของเบต้ากลูแคนกับโรคเบาหวานนะครับแล้วก็เบาหวานมีด้วยกันนะครับ4ประเภทนะครับเราได้คุยกันไปแล้วครับเรามันจะมาต่อกันเลยครับเรื่องของโรคเบาหวานต่อฮะว่าเบต้ากลูแคนกับ โรคเบาหวานเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับคุณหมอครับต่อเลยฮะ
ครับ
โรคเบาหวานกับเบต้ากลูแคนกับโรคเบาหวานเนี่ย
ครับเบต้ากลูแคนคือเข้าไปช่วยฟื้นฟูสภาพการทำงานของตับอ่อนนะครับ
นะครับมันไป ครับ ฮะ
ให้ตับอ่อนนี่สามารถผลิตอินซูลินได้ เหมาะสมกับร่างกายในกระแสเลือดช่วยในการ ผลิตอินซูลินให้เหมาะสมกับร่างกาย
ให้เกิดความสมดุล
สมดุล
ครับ
ไม่มากเกินไปนะครับ
ฮะคือไปช่วยเรื่องของดูดซึมซับ
ครับ
ไอ้คือผลิตการดูแล
ครับลดความหนืดในกระแสเลือดด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อมี
เลือดมี
ลดความหนืดด้วย
หนืดนี่ มันจะทำให้ร่างกายเราเป็นความดันได้นะครับเลือดจะกระแสโลหิตเราไหลเวียนไม่สะดวก
อ๋อ
ตัวเบต้า
ช่วยด้วยนะฮะอันนี้คือได้คุณประโยชน์โอเคเลย
ช่วยด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเรื่องของเบต้ากลูแคนนะ
ครับ
เรามาดูต่อฮะแล้วมีอะไรครับเบต้าใช้กับอะไรได้อีกฮะใช้กับ
โรคไขข้อ
โอ้โรคไขข้อเป็นเยอะนะครับคุณหมอครับโรคไขข้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดวัยผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย
เอ๊ะมันเกิดได้ทุกวัยไหมฮะโรคไขข้อเดี๋ยวถามคุณหมอก่อนนะบางคนบอกต้องเกิดอายุมากๆเท่านั้น
จริงๆเป็นได้ทุกวัยนะครับ
ครับ
ทุกเพศทุกวัย
ฮะ
สามารถเป็นได้เท่าเทียมกันหมด
โรคไขข้ออักเสบมันยังไงฮะมันถึงเป็นไขข้ออักเสบฮะ
อักเสบครับ บางคนเป็นตามมืออาจารย์เคยเห็นไหมครับมือปน
เอานี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเกาต์ไหมฮะ
เกานั่นก็ส่วนมากจะขึ้นตามหัวแม่โป้งเท้ากับหัวแม่โป้งมือดูง่ายๆนะครับมีอาการปวดส่วนตัวไขข้ออักเสบพวกรูมาตอยด์อักเสบเนี่ย
อ๋อครับ ฮะ
จะเกิดจาก การที่ร่างกายเราเนี่ย ขาดสารอาหาร
ครับ
ทำให้ จอยนะครับจอยฟลูอิดตามไขข้อต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงตัวเบต้ากลูแคนจะไปเพิ่ม
อืม อืม
นะครับไปเพิ่มสายใยทำให้มีคอลลาเจนตามไขข้อมากขึ้น
อืม
สมบูรณ์ขึ้นนะครับ
สมบูรณ์ขึ้นก็คือไขข้ออักเสบเนี่ยโรคไขข้ออักเสบเนี่ยคือสำคัญมาก
ใช่ ครับ
หลายๆคนมันก็เจ็บปวด มันปวด
ปวดแบบต้องพึ่งยาครับต้องฉีดบ้าง
ต้องกินยาแก้ปวดนะคุณหมอ พอเราปวดเรากินยาแก้ปวดเป็นไงฮะ
ก็ ก็หายปวด
หายปวด
แต่มันจะลงไปสะสมอยู่ที่ตับ
คือกินมากไปเนี่ยไม่ดี
นะครับ ไม่ดีครับ
ต้องกินตามแพทย์สั่งว่าอย่างนั้นคือมันเป็นยาเขาเรียกอะไรฮะปฏิชีวนะ
ครับ ยาปฏิชีวนะยาแก้ปวดมันจะเป็นพวกที่มีสาร inflammatory
มันไปช่วยอะไรฮะ ระงับ
ระงับอาการ
ไปแก้ไหมฮะ
แก้
ไประงับอย่างเดียวให้หายปวด
ไประงับให้หายปวด นะครับแต่
เอาระงับให้หายปวดพอหมดยามันก็ปวดต่อไหมฮะ
หมดฤทธิ์ยาก็มีอาการปวด
ปวดต่อ
นอกจากเราต้องควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักร่วม แล้วก็ต้องใช้เวลาในการ
อ๋อแสดงว่าไขข้ออาจจะมีการติดเชื้อใช่ไหมคุณหมอ
มีการบำรุงรักษาต้องใช้เวลาพวกนี้
อ๋อเขาเรียก คือการติดเชื้อด้วยก็ต้องออกกำลังกายด้วย
ต้องออกกำลังกาย
4 อ
4 อครับ
ตัวท้าย5อคืออาหารเสริม5อด้วย
5 อด้วยครับ
นะครับก็รับประทานพวกสมุนไพร
ครับ
นะครับมีอีกไหมครับคุณหมอเบต้ากลูแคน ในบีวันกับโรคภัยเนี่ยนะครับ
ก็จะมีพวก
โรค
ที่เป็นกันเยอะเลยตอนนี้เริ่มฮิตนะฮะ
ฮะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนนี่เป็นฮิตนะพูดมาหลายรายการนี่ก็ปัญหากรดไหลย้อนก็คือหมายถึงว่ามันมีกรดย้อนกลับขึ้นมาชื่อมันก็บอกแล้วกรดไหลย้อน
ครับ แสบที่หน้าอกนะฮะ อะไรง่ายๆ
ช่วงไหนหน้าอกนี่นะฮะ
กลางหน้าอกเลยอาจารย์
มันยังไงฮะมันแป๊บแป๊บ
แสบแล้วก็
มันขึ้นมาที่คอไหม
บางทีเราจะสัมผัสโดยการได้กลิ่น
ครับ
อาหารขึ้นมาที่ คือมันจะออกมาตามหลอดอาหารเนี่ยขึ้นมาถึงจมูกเลยกลิ่น
ฮะ ครับ เบต้ากลูแคนจะไปทำยังไงฮะไปทำยังไงกับ
คือใน
กรดไหลย้อนนะ
กระเพาะอาหารเราเนี่ยมีความเป็นกรดเป็นด่างที่สามารถจะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้อยู่แล้ว
ฮะ ครับ
แต่ไอเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนหรือทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารก็คือตัว ชื่ออ่านยากครับแต่ผมชอบเรียกมันเฮลิคอปเตอร์ครับจริงมันชื่อ Helicobacter pylori
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ อ๋อครับเป็นภาษาอังกฤษนะ
ตัวนี้มันจะมีความ อดทนหรือต้านทานกับกรดในกระเพาะอาหารเป็นพิเศษครับ
ฆ่าไม่ตาย
กรดเรา
ก
สามารถ
ดเนี่ยไป
ย่อยอาหารแต่เชื้อตัวนี้ถ้าเกิดได้เข้าไปอยู่ใน
อ๋อ ครับ
กระเพาะอาหารแล้วนอกจากไม่ตายแล้วมันยังกัดผนังกระเพาะอาหารเราอีก
นี่แหละฮะเป็นสาเหตุใช่ไหมคุณหมอ
ทำให้ ใช่
เวลามันกัดกระเพาะแล้วเกิดขึ้นเรียกกระเพาะเป็นแผล
ก็มีอาการปวดแสบ
ปวดแสบปวดร้อน
ทานยาลงไป
อ๋อ
ยาแก้ปวด
ครับ
นะครับก็ทานยาแก้ปวดไปก็ไม่หายเพราะแก้ไม่ตรงจุดเพราะเราไม่ทราบว่าในกระเพาะอาหารเรามีเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้
ฮะ
ส่วนแบบตัวเบต้ากลูแคนก็จะเข้าไปช่วย สร้างภูมิต้านทานแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการกำจัดตัวนี้ออกจาก
อ๋อไปกำจัดเขาเรียกกรดเกลือในกระเพาะ
ทำให้
อ๋อ
จุลินทรีย์ตัวนี้ตายได้เหมือนกัน
ก็คือจุลินทรีย์ก็คลี่คลายก็คือ
ใช่
ลดน้อยถอยไป
แผลในกระเพาะอาหารก็ไม่เป็น
ครับ
ถ้าแผลไม่เป็น โอกาสที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารหรือลำไส้นี่ก็จะไม่มี
โอ้คุ้มเลยครับแม่
เราต้องช่วยป้องกันทางอ้อมนะฮะ
เบต้ากลูแคนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะมีไหมครับเบต้ากลูแคนกับ
ล่ะ ครับ
โรคภัย
ก็มีการไปกระตุ้นสร้างไขกระดูก
ต่อมา
นะครับไขกระดูกก็คือไขกระดูกก็พอทราบอยู่แล้วเป็นตัวที่สำหรับสร้างเม็ดเลือดนะครับเม็ดเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดหรือว่าพลาสมา
อืม ครับ ฮะ
เบต้ากลูแคนก็จะเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายสามารถผลิต เม็ดเลือดได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับผม
แข็งแรงขึ้น โอ้โหได้หลายข้อเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แม่ผมถึงบอกว่าเอาตัวเห็ดหลินจือนะครับตังกุยเบต้ากลูแคน รวมกันฮะ โอ้สุดยอดนะฮะโอเคมีไหมฮะเบต้ากลูแคนกับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องผิวหนังนะครับ
อ๋อนี่ผิวหนังความสวยสดงดงาม
ความสวยความงามละ ครับผม
เบต้ากลูแคนช่วยเรื่องผิวหนังด้วยเลยครับคุณหมอ
ครับผมมาจากผิวหนังแห้งนะครับผิวหนังตกสะเก็ดนะครับ
ครับ มันไปทำยังไงฮะ
เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะไอ้พวกเขาเรียกอะไรแลงเกอร์แฮนเซลล์เนี่ยมันผิดปกติ
โอ้
มันก็เข้าไปช่วยทำให้ เซลล์ผิวหนังเนี่ย สิ่งแปลกปลอมเนี่ย
ครับ
แต่การติดเชื้อเนี่ยหมดไป แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆอาจารย์
อ๋อมันไป ครับ
ก็จะเป็นพวกสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอ่ะ
ผมเห็นนะฮะ
<laughs>
คืออันนี้โอ้โหเป็นสะเก็ดสะเก็ดเป็นขุยๆผมเอ๊ะเป็นอะไร
ไปอยู่ที่ไหนมันก็จริงๆแล้วมันก็
มัน
น่ารังเกียจ
ครับ
นะครับ
มันไปสร้างเสริมสร้าง
เซลล์ผิวหนังอ่ะให้กลับมามีความชุ่มชื้นมีน้ำหล่อเลี้ยงผิวหนังมากขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็มีการประโยชน์ของการทำให้ผิวสวยอ่ะไปเพิ่มคอลลาเจน
โอ้มีคอลลาเจนด้วยจริงๆคอลลาเจนเนี่ยมันจะหดหายไปทุกปีนะคุณหมอใช่ไหมฮะ
คอลลาเจนตามวัยครับตามวัย
ตามวัยใช่ไหมฮะ
แต่ก็มี
20 ไปแล้ว
อะไรนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาให้ชงดื่ม
อ๋อคอลลาเจนที่ได้ยินชื่อกันอยู่
เสริมสร้างคอลลาเจน ครับผมทำให้เต่งตึง
นะครับ
แล้วก็ลดรอยแผลเป็นได้ด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ลดรอยย่นผิวหน้านะครับ
ครับ
ตีนกาอะไรพวกนี้มันจะช่วยลดอิลาสตินนะครับ
โอ้บางคนนี่เขาเคืองนะคุณหมอ เราไปทักทายเขาต้องระวังนะ
อายุเพิ่ง 30 ต้นๆอ๋อ
เขาบอกคุณพี่คุณพี่ตีนกาเยอะนะเขาย้อนมาไงคุณหมอ ตีนกาเนี่ยบนหน้ากูแต่ตีนกูอยู่บนหน้ามึง <laughs> อันนี้มุกฮะเวลาไปทักใครไปทักเขาไม่ได้นะเฮ้ยมึงตีนกาเยอะจังมันย้อนนะ
อ๋อครับ
บอกตีนกาบนหน้ากูตีนกูอยู่บนหน้ามึงอันนี้ไม่ได้หยาบนะเป็นมุกนะครับท่านผู้ชมครับขำๆอ่ะมีอะไรฮะช่วยให้
กรดไฮยาลูโรอิก
โอ
นี่ตัว้นี้สำคัญเลย
ช่วยอะไรครับตัวนี้ฮะมันไปช่วยยังไงฮะ
มันเป็นช่วยกันลดการอักเสบ
อ๋อไปถึงว่าผิวหนังเนี่ยมันมีการอักเสบ
ใช่
นะครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีการอักเสบนะครับร่างกายเราถ้าไม่มีการอักเสบแล้วนะครับมันไม่ได้ลดเฉพาะที่ผิวหนังนะครับตัวลดการอักเสบเนี่ยมันลด
อืม
ตัวเบต้ากลูแคนจะช่วยลดตั้งแต่ระดับเซลล์เลย
ครับ
ทำให้การอักเสบในร่างกายเราไม่มี
อ๋อมันคุมทุกส่วนของร่างกาย
ใช่สมมติร่างกายเรามีแผลไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะกระเพาะอาหารลำไส้หรือว่า ตับม้ามอะไรเบต้ากลูแคนจะเข้าไปช่วย สร้างตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อมันไปดูแลระบบทั่วร่างกายผิวพรรณ
ดูแลทั้งระบบเลยตั้งแต่เซลล์ผิวพรรณ
มันแสดงว่ามันเข้าไปลึกมากนะระดับเซลล์ระดับลึก
ลงไประดับเซลล์เลยครับเพราะว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก
อ๋อ
นะครับ
มันเป็นนวัตกรรมเลยนะเนี่ย
นวัตกรรมเลยครับ
ถือว่าเป็นจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องเบต้ากลูแคนเนี่ยนะครับ
กลูแคนครับอาจารย์
หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักเพราะบางทีชื่อมันอาจจะเรียกยากนะครับอาจจะเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้รู้จักเท่าที่ควรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมานานใช่ไหมคุณหมอนะตัวนี้นะ
มีมาก็40 ปีขึ้นแล้วที่เขาแบบได้ค้นพบนวัตกรรมตัวนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีการศึกษานะครับโดยในประเทศไทยเราก็มีการศึกษาแล้วก็ นำมาใช้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
นะ
โดยเฉพาะเลย
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือว่า ดังมากนะเรื่องเบต้ากลูแคนญี่ปุ่น
ดังครับคือ เบต้ากลูแคนกับญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วญี่ปุ่นนี่เขาเป็นประเทศที่ดูแล สุขภาพคนเขา ดีครับเขาก็สนใจเบต้ากลูแคนก่อนเรา
ครับ ฮะ อย่างในต่างประเทศเนี่ยผมว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยถ้าเรา search เข้าไปที่ Google เนี่ยนะ ผมเชื่อว่า เยอะมากนะ
มีผลงานวิจัยเนี่ยโอ้โหอาจารย์
ครับ
ที่ไหนที่ไหนบ้างตัวเล็กไปหมดเต็มไปหน้าเลยครับ
ฮะ ถือว่าเป็นเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกเสริมอาหาร เรียกว่าได้
ครับ
นะครับแล้วก็มันสามารถไปดูแลเรื่องเขาเรียกระดับเซลล์เลย
ถึงระดับเซลล์
แค่ที่แบบว่าไปดูแลเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานสร้างเม็ดเลือดขาวนี่ถือว่าคุ้มนะฮะ
คุ้มครับโดยเฉพาะตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ย
เพราะว่า
จะช่วยในเรื่องภูมิต้านทานแล้วก็
ครับ
เซลล์มะเร็ง แล้วก็พวกภูมิคุ้มกันบกพร่องครับอาจารย์
แต่มะเร็งเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะบางทีไปตามมะเร็งแล้วมันปวดหัวมันเยอะมากมะเร็งมีหลายหลายหลายมะเร็งนะ
ทุกอวัยวะเป็นมะเร็งได้หมด
ครับเป็นได้หมด คือถ้าไปตามแก้นี่ปวดหัว ก็จึงมีความคิดว่าถ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยแก้ที่ต้นเหตุเลยว่างั้นคุณหมอ ไปสร้าง
สร้างไว้ก่อน
ภูมิต้านทานก่อน
สร้างภูมิต้านทาน
ถ้าหากภูมิต้านทานดีเนี่ยมันก็จะไม่มี
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บว่างาน
เซลล์มะเร็งเกิด นี่คือเหตุผลนะฮะ
ครับ
ของการที่เรื่องของการที่เรานำเบต้ากลูแคนมานำเสนอ นะครับเราสร้างที่ต้นเหตุเลยคุณหมอมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงครับก่อนจากกัน
ใช่ครับ ครับช่วงนี้ก็นะครับจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็อยากให้ ประชาชนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับโดยเฉพาะ ไข้หวัดภูมิแพ้ต่างๆนะครับขอให้พวกเรามาดูแลใส่ใจนะครับให้มากๆครับอาจารย์
ครับ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญผู้ที่ให้ความรู้เรื่องของโรคภัยนะครับเบต้ากลูแคนใน B1 กับโรคภัยคุณหมอนาทีลื่นกลิ่นครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ผมณเมืองนนท์และทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันถัดไปครับสำหรับท่านใดที่อยากจะชมรายการต่อนะครับหรือเรามีรายการนี้ออกวันละ5รอบนะครับมีตี 2ตี 5บ่าย 2 1ทุ่มแล้วก็4ทุ่มครึ่งครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษาเบต้าคูแคนใน B1 สิครับ สวัสดีครับ